ข้อที่คนป่วยเป็น SLE ห้ามทำมีอะไรบ้าง เรามาดูคลิปนี้กันค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ห้ามหยุดยาเอง ไม่ว่าจะเป็นลดยา ปรับยา เพิ่มยา หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราทำเองโดยที่ไม่ได้เป็นคำสั่งจากคุณหมอ ห้ามเด็ดขาดนะคะ วันนี้คืออยากจะมาเล่าประสบการณ์ที่ตัวเองอะนะ ไม่กินยาเอง คือด้วยความที่ ช่วงที่เป็นครั้งแรกอะยังอยู่ในช่วงวัยรุ่นกำลังเรียนอยู่ ก็เลย มีความรู้สึกว่าป่วยแล้วก็ไม่มีข้อมูลข่าวสารอะไรในช่วงนั้น แล้วก็ตัวเองก็ขาดความรู้เรื่อง ตัวยาหรือตัวโรคก็ตาม ทำให้รู้สึกว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา แล้วเรายังเป็นวัยรุ่นเราต้องการความสวยงาม แล้วก็ต้องการการเข้ากลุ่ม ไม่ต้องการให้ตัวเองมีปัญหา แล้วพอมีอาการกับทางร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นหน้าบวมสิวขึ้นหรือผมร่วงก็ตาม เรารู้สึกว่าเรา คิดเองนะคะ ว่าเราเป็นเพราะเรากินยาตัวนี้หรือเปล่ามันถึงเป็น เอายาแอบไปทิ้งค่ะ ไม่มีใครทราบ แล้วเชื่อไหมคะ สักพักหนึ่งไม่นาน เกือบตายเลยค่ะ เพราะว่า ร่างกายแบบ ไม่มีแรงอ่อนเพลียน็อกสลบ ไม่ทราบเป็นอะไรในช่วงนั้น เพราะก็จำไม่ได้เหมือนกันตอนที่สลบไปต้องหามเข้าโรงพยาบาล อยากจะเตือนนะคะ คนที่เป็นใหม่ๆนะคะ อย่าไป หักลดยาเอง อย่าคิดว่าการกินยาแบบนี้แล้วมันทำให้รูปลักษณ์ภายนอกเราดูไม่สวยงามไม่โดยเฉพาะผู้หญิงนะมักจะเป็นแล้วเฉพาะผู้หญิงที่เป็นเด็กเข้าสู่วัยรุ่นด้วย ฝากคุณพ่อคุณแม่ต้องคอยดูนะคะ เพราะว่าจากประสบการณ์ผู้พูดเองก็ ทำมาแล้วเหมือนกัน แต่ว่าเดชบุญรอดมาได้นะคะ เพราะคุณหมอท่านเก่ง ตอนนั้นท่านก็ใส่หัวเหมือนกันว่าจะรอดยาก แล้วก็ขออนุญาตขอพูดตัวอย่างอีกกรณีหนึ่งนะคะ ขออนุญาตเจ้าของเรื่องนี้นะคะก็ได้คุยกับพี่คนหนึ่งนะคะ แล้วก็ ลูกสาวก็อยู่ในช่วงวัยรุ่นเหมือนกัน แล้วก็เสียชีวิต ก็ได้มีการพูดคุยกันว่า น้องเป็นอะไรถึงเสียชีวิต คือเหตุหลักๆก็คือว่าน้องไม่ยอมกินยา เนื่องจากว่าความเป็นวัยรุ่นน่ะ คืออยากสวยอยากงามอยากมีกลุ่มอยากเข้ากับเพื่อนได้ ก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเป็นปัญหาก็เลย แอบที่จะไม่กินยาแล้วไม่มีใครทราบ สุดท้าย เรื่องน่าเศร้าก็เกิดขึ้นค่ะ ก็คือน้องก็เสียชีวิตตรงนี้ต้องเน้นย้ำเลยนะคะ ว่าอย่าทำอย่างนั้นอย่างเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามันอันตรายมากๆนะคะฝากผู้ปกครองฝากคนใกล้ชิดช่วยดูด้วยถ้าเกิดว่ามีคนป่วยใกล้ชิดยังเป็นวัยรุ่นซึ่งอาจจะส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงนะที่จะเป็นเรื่องนี้ นะคะ ส่วน ข้อ2นะคะที่วันนี้จะมาพูดคือเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องอันตรายมากๆเลยนะมันก็ยังมีอยู่นะ10 ปีที่แล้ว20 ปีที่แล้วดิฉันก็ยังเห็นนะวันนี้ทุกวันนี้ยังก็ยังเห็นอยู่ คือ พวกยา คนบอกผีบอกข้างบ้านบอกหรือว่าคนหวังดีบอกอะไรแบบเนี้ย คือว่าแนะนำว่าให้เราไปกินแล้วเราจะหายขาดหรืออะไรบางทีคนมันไม่มีทางออกไม่มีทางเลือกอะไรอย่างเงี้ย มันจนตอกแล้วขาดความเข้าใจเงี้ยก็จะทำตามเพราะว่า มันไม่มีหลักยึดแล้วจะเชื่อใครดีพี่คนนี้เขาน่าเชื่อถือนะเขาบอกเขาลองมาแล้วเขาหายแล้วคุณรู้เหรอว่าเขาลองมาแล้วเขาหายเขาอยากจะขายของหรือเปล่าเขาอยากจะมีรายได้หรือเปล่า คุณต้องเช็คให้ดีนะแต่ว่าดิฉันขอแนะนำว่าอย่าดีกว่านะคะฟังหมอนะคะเพราะว่าทุกอย่างมีการทดลองทางการแพทย์มาเรียบร้อยแล้วคุณทำตาม แบบเขาเรียกว่าอะไรโรดแมพใช่ไหมคนทำตามแบบนี้ ทุกคนหายมาแล้วคุณก็ต้องหายทำตามรูปแบบการรักษาทางการแพทย์นะคะ มันดีและปลอดภัยที่สุดอย่าทำอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ ส่วน เดี๋ยวก่อนอีกพูดอีกนิดนึงว่าเรื่องนี้ ก็เป็นประสบการณ์โดยตรงด้วยความที่ตัวเองอายุน้อยแล้วก็ตอนนั้น ข้อมูลก็ยังมีไม่มากพอก็เหมือนก็มีได้กินเหมือนกันในยาต้มยาหม้อยาแปลกๆเนี่ยแล้วสุดท้ายก็ เกือบตายเหมือนกันค่ะ ก็เดชะบุญเช่นกันค่ะก็ยังอุตส่าห์แบบว่า หามเข้าโรงพยาบาลแล้วคุณหมอก็ได้ช่วยไว้ตอนนั้นเข็ดมากเลย2กรณีนี้เข็ดมากๆแล้วต่อไปนี้ชีวิตนี้ประกาศแล้ว คือ จะกินยาถูกต้องตามหลักโรงพยาบาลอย่างเดียว อย่างที่คุณหมอสั่งนะคะ จะไม่แตะต้องอะไรทั้งสิ้น นะคะข้อที่3นะคะตรงนี้ก็ หลายคนอาจจะเผลอเลยนะคะเพราะว่า คือบางครั้งอ่ะ การรักษาแล้วมันก็อาจจะดีขึ้นแต่ว่าก็ยังต้องทานยาอยู่แต่ว่าร่างกายเริ่มปรับตัวละเริ่มยาเข้าไปประทำปฏิกิริยาทำให้ร่างกายดีขึ้นแล้ว บางคนจะคิดว่ามันดีขึ้นแล้วแต่จริงๆแล้วมันยังไม่นิ่ง แต่จริงๆแล้วคนปกติก็ไม่ทำไม่ควรจะทำนะคือไปกินของที่มันแบบ แซ่บๆไม่อาจจะไม่สะอาดหรือปรุง ไม่สุก แล้วก็ของหมักดองบางทีมันก็เปรี้ยวปากมันก็อยากกินนะคะคือ คนธรรมดาเวลา กินของพวกนี้แล้วมันติดเชื้อมันก็แย่แล้วนะคะ แต่เขายังโชคดีเม็ดเลือดขาวเขาไม่สับสนนะคะเขายังสามารถไปทำลายเชื้อโรคที่เข้ามาในร่างกาย แต่คนอย่างเราๆเนี่ยนะคะ เม็ดเลือดขาวมันสับสนนะคะ มันจะไปทำออกมาค่ะแล้วมันจะไปทำลายเช่นกันแล้วมันก็ไม่รู้ด้วยนะคะว่านั่นคือเชื้อโรคที่ต้องทำลายหรือว่าตัวเรามันอาจจะทำลายทั้งตัวเชื้อโรคแล้วก็ตัวเราด้วยนะคะคุณต้อง ดูด้วยนะคะว่าตรงนี้ เราต้องคือถ้าเป็นดิฉันน่ะดิฉันจะบอกตัวเองว่าต้องเจียมเนื้อเจียมตัวนะคะว่าตัวเองอ่ะ เป็นตัวนี้ด้วยเป็นโรคนี้ด้วยเพราะฉะนั้นต้องพึงระวังต้องอย่าตามใจตัวเองจนมากเกินไปเราต้อง ตามใจตัวเองในระดับหนึ่งแต่อย่ามากจนเกินขอบเขตจนตัวทำให้ตัวเรา บาดเจ็บนะคะป่วยแล้วบางทีการที่ป่วยลงไปแล้วแล้วมัน จะฟื้นขึ้นมามันต้อง แลกความค่าเสียหายหลายอย่างเยอะมากนะคะแล้วมันใช้เวลานานกว่าจะดีขึ้น นะคะ แล้วข้อสุดท้ายข้อ4สิ่งนี้ คือคนที่เป็นโรคเนี้ยมักจะต้องมีการกินยาแล้วยาเนี่ยจะทำให้อ้วนให้น้ำหนักเยอะ คือตัวยามันทำให้แค่บวมนะคะแต่มันด้วยความที่ตัวยาทำให้เราเจริญอาหารด้วยเราก็จะกินมากๆแล้วทำให้เราอ้วน แล้วด้วยความที่ธรรมชาติของมนุษย์นะต้องการความรวดเร็วอะค่ะ คือก็จะไปหายาลดความอ้วนมากินเพื่อจะให้ ตอบสนองให้ตัวเองลดความอ้วนเร็วๆดิฉันจะเจอคำถามนี้บ่อยมาก ยาลดความอ้วนกินได้ไหมหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวบางคนก็อาจจะไม่ถามแอบไปกินเงียบๆแล้วก็มีอันตรายต่อ สุขภาพคนปกติกินแล้วยังสามารถเสียชีวิตได้เลยนะคะยาลดความอ้วนแล้วคนเป็นอย่างเราๆเนี่ย จะรอดมันก็ยากนะ คือขออนุญาตนิดนึงนะพอดีเคยได้อ่านข้อมูลของแอดมินท่านหนึ่ง คือเขาก่อนหน้านี้เขาไม่เคยเป็น SLE นะคะคือดิฉันคิดว่าเขาอาจจะมีแฝงๆอยู่แต่ว่าไม่ได้ไปกำเริบออกมา ด้วยความได้กินยาลดความอ้วนเนี่ยค่ะแล้วก็ทำให้กำเริบออกมา คือดิฉันได้อ่านข้อมูลข้อความตรงนี้ของแอดมินท่านนั้นท่านดิฉันก็คิดว่าน่าจะมาเล่าเป็นอุทาหรณ์กับคนที่กำลังคิดกินยาลดความอ้วนนะคะ อย่าทำนะคะ4เรื่องนะคะเรื่องแรกนะคะ อย่าหยุดยาเองลดยาหรือปรับยาเองอย่ามีความเชื่อมั่นในตัวเองในเรื่องนี้นะคะคุณหมอ ดีที่สุดนะคะคุณหมอผ่านการ ตรวจเลือดแล้วก็วินิจฉัยให้เราดีที่สุดแล้วอย่าคิดว่าตัวเอง เชื่อมั่นว่าตัวเอง ทำได้นะคะ แล้วก็ข้อที่2อย่าไปกินยาต้มยาหม้อหรือยาที่เขาแนะนำผีบอกบ้านบอกข้างบ้านบอกใครบอกก็ตามอย่าฟังใครนะ คือถ้าเขาบอกเราแล้วเป็นไร เราเป็นอะไรไปเขาไม่ได้มารับผิดชอบชีวิตเรานะคะ เราตัวเราทั้งนั้นล้วนๆแล้วก็พ่อแม่คนที่รักเรานะคะ แล้วก็คืออยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันเป็นเรื่องซีเรียส แล้วเรื่องอาหารเงินข้อที่3ที่บอกไปก็เรื่องอาหาร ดิบๆสุกๆอะไรอย่างเงี้ยนะอย่ากินมันอาจจะมีเชื้อโรคปะปนนะคะแล้วข้อสุดท้ายก็เรื่องยาลดความอ้วนขอให้เพื่อนๆ4ข้อนี้ต้อง ระวังนะคะ อย่าทำนะคะ ขอให้ทุกคนก็รักษาสุขภาพนะคะ ปลอดภัย ไปตลอด นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับฟังจนจบ สวัสดีค่ะ